หลายคนบอกว่าบัวผันทั้งโสมาเช็คยอดบอกหรือแจ้งใดค่ะทุกคน คือล่าสุดเองเลยนะคะ ทางบัวผันทางโส หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าอย่างระอุในโลกโซเชียลใน หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ในเรื่องการทำคอนเทนต์ ได้มีการมาโผล่คอมเมนต์ส่งกำลังใจแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะทุกคน จึงทำให้คนเข้ามาคอมเมนต์กันแตกแตนเลยว่าบัวผันทางโสเข้ามาเช็คยอดหรืออย่างไรนะคะ คือต้องเท้าความไปก่อนก่อนหน้านี้มันมีประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในเรื่องที่ว่าบัวผันทางโสกับทางเด่นชัยวงศ์สามารถ ได้มีการทำคอนเทนต์โปรโมทหนังขายอ้อ แล้วทำคลิปที่ออกมาจากข้างถังน้ำแข็งประมาณว่า สิบแปด บวกนะคะทุกคนแต่ดันไปถ่ายติดพุ่มไม้ จึงทำให้คนคิดว่าแซะแพรวพราวหรือเปล่า แขวะแพรวพราวหรือเปล่า ทัวร์ไปลงอย่างฉ่ำเลยค่ะ แล้วหลายๆคนก็หวั่นว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง จะลดลงจะแตกกันไหม จนล่าสุดเองเลยบัวผันทางโสค่ะ ได้มีการไปโผล่คอมเมนต์ภายใต้โพสต์ของทางแพรวพราวแสงทอง แต่ยังไม่เห็นแพรวพราวแสงทองมีการตอบกลับคืนแม้แต่ข้อความเดียวนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นที่แพรวพราวแสงทองน่ะ ด้วยความที่คอมเมนต์เยอะ คนกดไลค์กดแชร์เยอะอาจจะไม่เห็นแจ้งเตือนของทาง Facebook บัวผันทางโสอันนี้ก็เป็นได้อย่าเพิ่งคิดไปไกลค่ะทุกคน คือก่อนหน้านี้เองเลยในหนึ่งวันที่ผ่านมาหลังจากที่ทางแพรวพราวแสงทองเจอดราม่าอย่างถาโถมค่ะ ก่อนที่ตนจะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทย แพรวพราวแสงทองได้มีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งไว้นะคะ นั่นก็คือภาพนี้เลยตามที่แปะไว้ คือแพรวพราวแสงทองได้มีการให้แคปชั่นในภาพภาพนี้บอกว่า ทุกความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นล้วนทำให้คุณเติบโตได้เสมอค่ะทุกคน เพราะว่าแพรวพราวแสงทองเองในอายุ สามสิบ กว่าปีเนี่ยเจอดราม่าอย่างถาโถมในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา จึงทำให้ตนนะอาจจะมีความเครียดที่สะสมอยู่ระดับหนึ่งนะคะทุกคน หลังจากที่ทางแพรวพราวแสงทองเองตนได้มีการโพสต์ออกไปในข้อความนี้ทำให้ด้านบัวผันทางโสที่กำลังเป็นประเด็น ได้มีการมาโผล่คอมเมนต์ส่งกำลังใจเป็นอีโมจินะคะ เป็นอีโมจิ อันนี้แล้วก็มีหัวใจออกมานะคะ ทุกคนหลายๆเพจหลายๆสำนักก็บอกว่าบัวผันทางโส มาโผล่ส่งกำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทองค่ะ เป็นเพจจริงเฟซจริงของบัวผันทางโสเลยนะคะ ทุกคนทำให้คนเนี่ยเข้ามากดใจเยอะแยะมากมายกำลังใจเด้อแม่นะคะ ทุกคนส่งกำลังใจให้แพรวพราวเยอะๆนะคะแม่ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งออกมาโผล่บอกว่าแม่มาซาวเสียงใช่หรือเปล่ากับบ้านด่วนค่ะ ก็คงไม่น่าใช่นะคะ ทุกคนบัวผันก็น่าจะมาส่งกำลังใจในนามเป็นผู้หญิงลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะ อาจจะเข้าใจกัน คือโพสต์โพสต์นี้เนี่ยแพรวพราวก็แบบว่ามาโพสต์ ถึงความเจ็บปวดที่ตนเองได้ได้เกิดขึ้นกับในชีวิตของตนเองนี่แหละค่ะทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเนาะหลายๆคนก็ส่งกำลังใจนะคะเวลาเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเองนะคะ เอฟ ซี ก็แห่ส่งกำลังใจไปทางแพรวพราวแสงทองเยอะระดับหนึ่งนะคะทุกคนก็ไม่อยากให้ใครนะคะมาแบบว่า ทัวร์ไปลงทางพี่บัวผันนะคะคุณแม่บัวผันทางโสมันก็ไม่ถูกต้องเนาะเขาก็ออกมาพูดแล้วว่า ไม่ลบคลิปนะคะเพราะว่าไม่ได้แขวะไม่ได้แซะใครออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้มีการเจตนาไม่ดีไม่ร้ายกับใครทั้งนั้นนะคะคลิปคลิปนั้นตั้งใจทำออกมาเพื่อเผยแพร่การโปรโมทหนังขายอ้อเท่านั้นเลยไม่มีอะไรที่มันลึกไปกว่านั้นไม่มีอะไรที่มันแบบว่าลงไปกว่านั้นนะคะทุกคนก็มีการมาส่งกำลังใจกัน ตามปกติเป็นพี่น้องร่วมวงการเดียวกันปกติเลยแล้วบัวผันเองในตอนนี้ก็หันมาร่วมงานกับทางเด่นชัยวงศ์สามารถอยู่หลายๆงาน ก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีปัญหาอะไรกับแพรวพราวแสงทองแล้วก็แพรวพราวแสงทองหลายๆคนทราบกันดีว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมงานกับทางเด่นชัยวงศ์สามารถมาดังมาพร้อมๆกันเลยมีเพลงดังเพลง เพลงอย่างนอกเพลงดังที่ว่า ไม่ใช่เพลงดังสิมีผลงานนะคะที่แบบว่าอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ดังใหม่ๆ ก็ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องมาผิดใจกันนะคะทุกคนเขาก็มีเจตนาที่โปรโมทเท่านั้นก็ฝาก เอฟ ซี แพรวพราวแสงทองด้วยส่งกำลังใจแพรวพราวได้นะคะแต่ไม่สมควรไปแบบว่าไปคอมเมนต์ในบางคนเนาะที่แบบว่าไปคอมเมนต์ให้เขาจนเกินไปนะคะมันจะเสียหายมหาศิลปินของท่าน ถามว่าคลิปนั้นบางคนบอกว่าควรไหมบางคนก็บอกว่าไม่ควรบางคนก็บอกว่ามันก็แค่คอนเทนต์อันนี้ก็ฟังหูไว้หูไปตามๆกันนะคะทุกคนส่วนวันนี้ก็ถือว่ามาพูดเรื่องราวดีๆสำหรับบัวผันทางโสที่ได้มาโผล่ส่งกำลังใจให้กับทางแพรวพราวแสงทองค่ะ